เฮ้ยนั่งไง นั่งไงนั่งไงนั่งไงเห็นแล้วเห็นแล้ว มึงก็จะเก๋าเกินโดดลงมายิงกูน่ะ เออ เฮ้ย เอาว่ะเออเฮียทะลุสอง บ้า บ้า บ้าอะไรจะขนาดนั้นวะโอ้โหมันล่อ3ตัวเลยเหรอ โอ้โหแม่งเอาเรื่องจริงๆว่ะเฮ้ยสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับadpokเอาโน้ตบุ๊คเล่นเกมมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเมื่อadpokได้ลองทดสอบการเล่นเกมดูแล้วบอกเลยว่าประทับใจมากๆเลยadpokได้ลองเอาไปทดสอบการเล่นเกม PUBG แล้วก็เกม Call of Duty ที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้นะครับ Call of Duty Warzone นั่นเองนะครับโดยการปรับตั้งค่าปรับสูงหรือว่าปรับสุดก็เล่นได้อย่างสบายๆเล่นลื่นๆภาพสวยๆเลยนะครับโดยที่ไม่ค่อยมีอาการแลคไม่ค่อยมีอาการกระตุกให้เห็นเลยแล้วก็ในส่วนของการระบายความร้อนโน้ตบุ๊คเครื่องนี้นะครับทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ในส่วนของระบบเสียงเครื่องนี้บอกเลยว่าเสียงดังกระหึ่มมากๆนะผมโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อลำโพงแยกเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวadpokเนี่ยจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูรูปร่างหน้าตาเครื่องนี้แล้วก็มีพอร์ตการเชื่อมต่ออะไรกันบ้างพอมาดูเสร็จปุ๊บadpokจะพามาทดสอบการเล่นเกมดูก่อนว่าจะลื่นอย่างที่adpokเนี่ยได้บอกไว้หรือเปล่าแต่บอกเลยว่ามันค่อนข้างดีแล้วก็โอเคมากๆเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวadpokเนี่ยจะพามาดูแล้วก็เราจะมาทดสอบการเล่นเกมไปพร้อมกันได้เลยครับไปดูกันเลย เรามาดูในส่วนของด้านหน้าโน้ตบุ๊กตัวนี้กันเลยนะครับตัวนี้ก็จะเขียนว่า Legion นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น คล้ายๆตัว Y ผมแล้วก็จะมีไฟผมอันนี้ไม่ใช่สีขาวนะครับจะเป็นไฟ LED สีขาวสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของพื้นผิวตัวนี้นะครับจะเป็นคล้ายๆแบบปัดเสี้ยนนะครับแล้วก็พื้นผิวจะแบบกันรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมถ้าผมลองเอานิ้วกรีดนะครับจะได้ยินเสียงมันแบบนี้เลยนะครับ นี่อ่ะผมจะลองหยิบให้เพื่อนๆได้ดูกันใกล้ๆผมว่าพื้นผิวเป็นยังไงนะครับนี่ครับพื้นผิวจะเป็นในลักษณะนี้นะครับเห็นไหมมันจะเป็นแบบ วงเส้นๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ไฟ LED สีขาวตัวนี้ก็เขียนว่า Legion นะครับเป็นแบบสีดำเงาผมดูสวยงามแล้วก็หรูหรามากๆเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวป๊อกจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อโน้ตบุ๊กตัวนี้กันดูว่ามีพอร์ตการเชื่อมต่ออะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับก็จะมี Audio Combo Jack นะครับก็จะมีตัวนี้ 1 จุดมี USB Type A 1.3.1 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่เป่าระบายอากาศออกมานั่นเองนะผมตัวนี้ 1 จุดเนาะ ส่วนด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้ก็จะเป็นรูระบายอากาศตัวนี้ 1 จุดแล้วก็ตัวนี้อีก 1 จุดนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ USB Type C Mini DisplayPort มี USB 3.1 HDMI ที่เสียบสายแลนนะครับแล้วก็ตัวนี้ที่เสียบที่ชาร์จนะครับส่วนนี้ก็ Kensington Lock นะครับ ต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ รูระบายอากาศผมรูระบายอากาศโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็มีถึง 4 จุดกันเลยผมช่วยให้การระบายความร้อนดีมากๆนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นไฟสถานะเครื่องนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็น USB Type A 3.1 นั่นเองนะผมส่วนนี้ก็จะเป็นที่เสียบรีเซ็ตเครื่องคืนค่าจากโรงงานนะครับนี่ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วที่เสียบ SD card ไม่มีนะผมเครื่องนี้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของด้าน ใต้ตัวเครื่องโน้ตบุ๊กกันดีกว่าว่าการออกแบบเป็นยังไงลำโพงอยู่ตรงไหนการดูดอากาศการถ่ายเทเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยครับ ในส่วนของด้านล่างโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนได้เห็นตรงนี้ 2 จุดไม่ใช่เตาแก๊สนะครับจะเป็นรูในการระบายอากาศนั่นเองนะผมจะเป็นการดูดลมเย็นจากใต้เครื่องเข้าไประบายความร้อนเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้นั่นเองโดยการเป่าลมออกทางซ้ายแล้วก็ทางข้างบนแล้วก็ถ้าเป็นจุดนี้ก็เป็นออกทางขวาแล้วก็ด้านบนนะครับนี่ก็ ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยเดี๋ยวป๊อกจะให้เพื่อนๆได้ดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ครับเห็นไหม ดูสวยงามมีตะแกรงกรองฝุ่นให้เราในระดับหนึ่งด้วยนะครับ นี่ครับนี่อีกหนึ่งจุดส่วนนี้ก็จะเขียนว่าเป็น Windows 10 แท้นะครับตัวนี้ก็จะเขียนว่าโลโก้ Legion นะผมต่อมาเราดูในส่วนของลำโพงเลยนะครับลำโพงก็จะอยู่ตรงนี้ 1 จุดนะครับแล้วก็จะอยู่ตรงนี้อีก 1 จุดนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านใต้โน้ตบุ๊กตัวนี้กันเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของด้านในเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้กันดีกว่าว่าการออกแบบคีย์บอร์ดแล้วก็มีสติกเกอร์อะไรบ้างนะครับ ในส่วนของภายในตัวเครื่องตัวนี้นะครับก็จะมีโลโก้ Intel Core i7 ตรงนี้นะครับจะเป็น Intel i7 Gen 9 เลยนะครับส่วนนี้ก็จะเป็น NVIDIA GeForce GTX 1650 นั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้ถ้าเพื่อนได้เห็นนะครับก็จะเขียนว่า Audio by Herman นั่นเองนะผมก็เป็นเสียงบอกได้ว่าเสียงดังฟังชัดเสียงดังกระหึ่มมากๆเลย ต่อมาในส่วนของไฟคีย์บอร์ดนะผมจะเป็นไฟสีขาวสามารถปรับระดับได้ 2 ระดับเนาะ FN นะครับผมกดตัวนี้อันนี้คือปิดนะครับ เปิดขึ้นมา1 step 2 step อันนี้ปิดนะครับนะก็จะปรับได้ประมาณนี้นะครับไม่ใช่ไฟ RGB ต่อมาในส่วนของ touchpad นะครับก็จะเป็นแยกปุ่มอิสระซ้ายขวานะครับส่วนการสัมผัสก็ค่อนข้างลื่นแล้วก็ละมุนนิ้วมากๆเลยนะครับแต่ถ้าแบบมือมีเหงื่อหรือว่าแบบเปียกๆอาจจะสะดุดนิดนึงเนาะส่วนผิวสัมผัสโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบลื่นๆคล้ายๆแบบมียางหุ้มไว้นั่นเองนะครับ ส่วนในการสัมผัสคีย์บอร์ดผมก็นุ่มๆละมุนนิ้วดีนะครับ ต่อมาในส่วนของจุดตรงนี้นะครับจุดของ numpad นะครับอาจจะแปลกๆหน่อยๆนะผมถ้าแบบซื้อมาแรกๆอาจจะพิมพ์ผิดบ้างผมต้องปรับความเคยชินนิดนึงเนาะต่อมาในส่วนของปุ่มเปิดเครื่องตรงนี้นะครับจะเป็นตรงกลางตรงนี้เนาะมีโลโก้ Legion อยู่ตรงนี้จะมีกล้องเว็บแคมอยู่ตรงนี้นะครับในส่วนของภายในจอจะเป็นภายใน IPS นะครับที่ให้สีสันตรงมากๆเลยนะผมส่วน sRGB เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 95-97% นะผมก็สามารถเอาไปแต่งรูปได้ผมสามารถแต่ง Lightroom สามารถแต่ง Photoshop ได้อย่างสบายๆเลยนะกับภายในจอตัวนี้เล่นเกมก็ได้ทำงานก็ดีนะครับส่วนจอเป็นขอบบางผมช่วยให้การมองภาพที่ตัวจอเนี่ยดูมีมิติแล้วก็ดูมีอรรถรสมากๆเลยนะผมส่วนบานพับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะผมก็แข็งแรงคงทนนะผมสามารถเปิดปิดได้มือเดียวเลยนะผมสามารถ ได้ขนาดนี้กันเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับเราสามารถเปิดปิดมือเดียวได้โดยที่เครื่องไม่ยกเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับผมไม่ได้จับตัวเครื่องนะดูนะครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมนะครับ บานพับทำมาแข็งแรงมากๆเลยนะครับดูดิ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบการเล่นเกมดูกันว่าจะเร็วแรงระบายความร้อนดีแค่ไหนกับเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันได้เลยครับ เรามาดูสเปคคอมก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะครับสเปคก็จะเป็น Intel Core i7 9750H นะผม6 Core 12 thread สามารถทำงานหลายๆอย่างพร้อมกันได้เป็นอย่างดีเลยเอาไป render วิดีโอเอาไปเล่นเกมเนี่ยถือว่าตอบโจทย์สุดๆกันไปเลยนะครับส่วนแรมให้มา8 GB bus 2667 นั่นเองนะครับถือว่าเพียงพอต่อเกมสมัยนี้แต่ถ้าแบบเกมที่กินแรมเยอะๆอย่างเกม Battlefield 1 Battlefield V เนี่ยก็แนะนำอัพแรมเป็น16 GB นะครับต่อมาเครื่องนี้ก็มี SSD Samsung NVMe ผมให้มา240 กิกนะครับโอเคแล้วก็จะให้ Hard Disk ให้มาอีก 1,000 กิกถือว่าทำงานก็ได้เล่นเกมก็ดีสามารถตัดต่อวิดีโอเก็บไฟล์หนักๆได้อย่างสบายๆเลยให้มาครบเลยนะครับต่อมาการ์ดจอก็เป็น GTX 1650 นั่นเองโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกม PUBG กับ Call of Duty Warzone กันเลยครับแล้วก็มาทดสอบเกม PUBG เกมแรกกันเลยนะผมการปรับตั้งค่าตอนนี้ผมปรับเป็น Ultra นะครับผมกับ Texture เยอะเนาะก็ frame rate อยู่ประมาณ 50-60 เฟรมนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ step การปรับไปเรื่อยๆกันเลยดีกว่าว่าจะได้ประมาณไหนเนาะปรับเป็น High นะครับ ปุ๊บ ปรับเป็น High ก็อยู่ประมาณ 70 ต้นๆนะครับสถานะการทำงานเครื่อง CPU วิ่งอยู่ประมาณ 3.5 3.7 นะครับการ์ดจอทำงานเต็มที่ CPU ทำงานประมาณ 38% นะผมอุณหภูมิ CPU อยู่ที่ประมาณ 80-90 องศานะครับห้องแอร์นะครับส่วนอุณหภูมิการ์ดจออยู่ที่ประมาณ 66 องศา ครับส่วนแรมเครื่องอยู่ประมาณ8 กิกเนาะ โอเคครับต่อมาเดี๋ยวเรามาลองปรับการตั้งค่ากันต่อกันเลย ปรับเป็น medium ครับ medium ก็อยู่ประมาณ70 เฟรมนะครับ70 เฟรม ปรับเป็น low ดูซิ ปรับเป็น low อยู่ประมาณ 70-80 เฟรมนะครับนี่ครับเล่นลื่นอยู่นะครับ โอเคเรามาลองปรับเป็น very low กันดู นี่ครับ very low ประมาณโอ้90 เฟรมเลยนะครับ นี่ครับปรับเป็น very low เป็นไงบ้างครับเพื่อนลื่นไหมครับ มีอะไรเราเก็บกระเป๋า เดี๋ยวผมจะลองทดสอบเสียงให้ดูนะครับ อันนี้คือเสียงที่ออกจากลำโพงเครื่องนี้ บอกเลยว่า เสียงดังกระหึ่ม ครับ เราจะลองยิงให้ดูครับผมฟังเสียงครับ โอ้โหเสียงดังดีจริงๆ เดี๋ยวเราจะลองปรับ Ultra แล้วลองวิ่งเล่นกันสักหน่อยเดี๋ยวเราจะมา พาไปเล่นเกม Call of Duty Warzone ที่กำลังฮิตๆอยู่กันตอนนี้นะครับ เป็ดผมฮิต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  เพลงผมฮิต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  เอาลูกหมด
他倒了一个，
倒了。
ไม่มีอะไรเลย
能补吗你？
ไปไหนกันหมด นี่ครับปรับ Ultra รายละเอียดเยอะๆก็ยังถือว่ายัง เล่นได้ลื่นอยู่ผมประมาณ50เฟรมนะครับแต่ถ้าแนะนำก็
最后一个不知道在哪里，先这样。
ปรับ กลางๆกำลังดีนะปรับ medium low เนี่ยนะครับเพราะว่าการ์ดจอมัน ได้ประมาณนี้เนาะนะครับ ไม่มีปืนกลให้เราเลยเหรอ อ้าวเจอลูกแล้ว กระเป๋า3โอ้ไม่มีปืนกลให้เราแบบกระหน่ำบ้างหรอวะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับกับเกม PUBG ก็ถือว่า เล่นได้อย่างชิลๆสบายๆเลย นี่ปืนอะไรเนี่ยปืนคาปะเนี่ย โอ้หมอกลง จัด
My map is not rotating with me. How can I create that?
ผมมี call center ด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้โหเสียง อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกับเกม
还有击杀吗？
没有。
Call of Duty Warzone กันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นลองทดสอบกันดูนะครับ
Got them. Keep moving.
เราก็มาเล่นกับเกม Call of Duty Warzone กันเลยครับผม การ์ดจอ ทำงานเต็มที่นะครับผม 80-90% CPU ทำงานประมาณ 60-50% นะผมความเร็ว CPU วิ่งอยู่ที่ประมาณ 3.4 เนาะแรมเครื่องกินไปประมาณ7 กิกนะครับ frame rate อยู่ประมาณ 60-70 เฟรม เราดูการปรับตั้งค่ากัน การปรับตั้งค่าตอนนี้นะครับอย่างที่เห็นเลยนี่ครับ ปรับเป็น High นะผมการตั้งค่าส่วนใหญ่ปรับเป็น High เสียงใครวะ เพื่อนเราเหรอ เฮ้ยนั่งไง นั่งไงนั่งไงนั่งไงเห็นแล้วเห็นแล้ว กูจะบอกเขายังไงเนี่ยฮะ เห็นไหมเห็นไหม ล่ะ
Supply box identified. Marking location now.
มันอยู่ข้างหลังมึงนู้น ขึ้นไปยังไงวะนะ ส่งแล้วหน่อยสิส่งแล้วหน่อย เอาละเว้ยเอาละเว้ย เฮ้ย เอาว่ะเออไอ้เหี้ยทะลุสอง บ้า บ้า บ้าอะไรจะขนาดนั้นวะโอ้โหมันล่อ3ตัวเลยเหรอ โอ้โหแม่งเอาเรื่องจริงๆว่ะเฮ้ย มันร้ายมันร้ายตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องบินด้วยนะครับแน่ เราอยู่บนเครื่องบินก็ลื่นๆเลยนะครับ โอ้โหนึกว่าหน่วยคอมมานโด ไม่รู้จะยิงทันไหมเนี่ย ฮะ มี RPG ป่ะเนี่ย เฮ้ยนั่นไงข้างล่างข้างล่างป่ะน่ะใช่ไหมน่ะ ลงยังไงเพื่อนโอเค เอาแล้วเพื่อนกู โอ้โหโหปืนอะไรจังวะโอ้ โหแรงสัตว์ครับโอเคครับก็เอาเป็นว่าเกม Call of Duty Warzone ถือว่าสอบผ่านอย่างสบายๆนะครับเล่นลื่นๆนะครับไม่มีอาการแหลกเลยก็ถ้าใครสนใจผมเครื่องนี้ก็ทำงานได้หลายๆอย่างเลยแหละนะผมเพราะว่าตัว CPU เป็น Core 7 ไม่ว่าจะเอาไป live stream ไปตัดต่อวิดีโอไป render วิดีโอหนักๆตัดต่อรูปภาพก็สามารถทำได้อย่างสบายๆเลยนะครับ มึงก็จะเก๋าเกินโดดลงมายิงกูน่ะ <laughs> นะครับโอเคครับก็จะประมาณนี้ละกันนะครับกับตัวนี้ก็ถือว่าได้ทั้ง PUBG ได้ทั้งเกม Warzone นะครับส่วนถ้าใครจะเอาไปเล่นเกมกินสเปคหนักๆอย่างเช่น Battlefield V เนี่ยก็แนะนำเพิ่มเป็นแรมสัก 16 กิกกำลังดีเลยนะครับ เอาละครับแอดบอกไปแล้วนะครับสวัสดีครับ